คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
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 อ่า
สวัสดีครับผม
อ่าผมอยู่กับพ่ออย่างน้อนี่ครับ
พอหน่อยพอหน่อย
พ่อน้อย
พ่อน้อย
เออพอหน่อย
อ๋อพ่อ
มาตามเลขความฝันพอหน่อย
เขาแต่พวกฝันโอ
เอ่อ
ครั้บ
พ่อน้อยนี่เป็นหยังกับอ่า
อะไร
อ่าอีหยังก็อ่าแม่แม่ลาก
เป็นพ่อ
เป็นพ่อของแม่ลาก
แม่นครับแม่นเป็นพ่อ
เอ่อแม่นแม่นตระกูลนี่สิฝันแม่นหมดทุกคนอยู่
ฝันแน่ครับ แน่แม่น
แน่แน่นอน
พ่อ
แน่นอนแหล้วฝันแน่แหละ
เป็นพ่อแท้ๆของแม่ล่างเลยบ่ครับ
ฮะ
พ่อแท้ๆของแม่ล่างเลยเนาะ
แม่นพ่อแท้ครับ
คือคือบ่ทันได้เฒ่าปานใด
บ่ท่านเอาบ่เท่านั้นรักเจ็บเลยเนาะ
อ๋
โอ้รับเจ็ดแล้ว
เจ็บ
อ
เจ็บกลัวเลยเนาะ
โอ
สอง้สี่เก้าสาม
โอ้
อืม หลักเจ็ดนะครับ
สองหลักเจ็ดกว่า
โอ้ ผู้ใดบ่รู้ว่าเป็นบ่าวอยู่แล้ว
หมดแล้ว ครบเลยใครงาน
ย่องย่องอยู่ย่องกินตัวนี้
นี่ยืนกินเลยให้ยืนกิน
อ่าซุนี่ได้ข่าวมา
เอา เออ
ว่าพ่อหน่อยนี่ ฝันแม่น
อืม
แมน
แม่นอีหลีบ่
แมนแมนแมน
อย่ามาตัวลูกตัวหลานเด้อ
เอาไม่ได้ตัวดอก
ว่า
เอา
โอ้
ไม่ได้ตัวเว้ย
จากแล้วบ่ตัวแต่เว้าบ่ตรงจังซี่นะ
บ่ บ่ตรงอยู่ตรงบ่ที่ว่าตรงๆเลยว่าฝันนี่เส้นที่ว่าตรงเลย
อืม เคยเคย เคยฝันได้เลขดุบ่
เคยฝันอยู่แต่ว่าหันเขาบ้างมาเขาบ้างนะแต่ว่าเรื่องเทื่อเขาเรื่องเทื่อบ่เขา
อ๋อ อืมเออเว้าตรงๆกันจังซี่เนาะเออเว้า
มันก็มีแน่เนาะ เอา
มัน
กันตรงๆจังซี่
ตรงๆเลย
อืม
มันจังสิบ่ได้ตัวกันเนาะ
มันมันก็เป็นเรื่อง
เอาเอาเอา
เออเออ
ปกติเนาะ
เอาเอาไม่ได้ตัว
เออเออ
อืม
เอา
อืม
เอาความฝันเลยเนาะ
ล่าสุดนี่ฝันได้เลขเข้าดนแล้วยัง
อืม สองคืนแล้ว
บ่ไอ้ฝันที่เลขได้เลขแล้วเลขมันเข้าไหม
แต่มันเข้าเลย
ดนแล้วยัง
ประมาณสองสามคืนนี่แหละ
อ๋อ
คือความฝันเดี๋ยวนี้เห็นบ่คือตัว
บ่งวดที่ผ่านผ่าน
บ่ตอนตอน งวดที่
ว่าที่
มานะ
ผ่านๆมา
ผ่านๆมาหนู
โดน โดนแล้วบ่ที่มันเข้านะ ความฝันเราแล้วก็ซื้อแล้วมันถูกจั่งซี้นะ
อืมก็บ่โดนหรอกบ่โดนดอก
อา
อื
บ่โดนเนาะ
บ่โดน
ม
ก็ถิ้มช่วงมาบ่โดน
อ่าที่นี่ ฝันฝันใหม่เลยแม่นบ่นี่
แม่นฝันใหม่เลย
ในงวดวันที่16นี่
งวดที่16ฝันใหม่
บ่
เออ
อืม
ฝันหมาดหมาดเลย
มันมาดเลย
นั่น
อ่า
ฝันมันมาดเลย
เอา เอาเว้าความฝันสู่ FC เพิ่นฟังเบิ่ง
โอ้ อะคือความฝันเนี่ยฝันว่าปิง
อ่า
ปิงเขาเขาดาเขาก้นเนี่ยนะเนาะ
อ่า
ฮ้วย
คือผมเลยดึงออกมามาปลดปีกระลุดไม่ออกไปเลยลงน้ำปีมันดาว
มันมันตัวใหญ่ปานใดครับ
ตัวบักท่อในมือเนี่ยตัวบักตำนี่แหละ
นิ้วมือใหญ่เลยติเนาะ
เออ
อืมเลือดบ่
หืม
เลือดบ่
ก็เลือดแน่อยุ่นแหละ
บ่
เลือดอยู่
ไปไปเฮ็ดหยังพ่อได้ปิงเขาดาก
คือไปว่านแหว่าไงเลยไปว่านแห
อ๋อ ไปว่านแห
บ่ใส่กางเกงบ่รึจั่งใดมันหลุด
เอาเทิงเกมมันเขาได้เนาะ
บ่โอ
อ๋อปิงมันก็เข้าได้เนาะ
เขาได้แล้วปิงเนาะ
้ มันเข้าได้เนาะ
ไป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 ตึกแห
มันเลื่อยก็ ไปถึงแห
แล้วก็ ก็ปิงเขาเขาก้น
ปีนเขา เขาคน
อา
และเขาได้ได้ครึ่งหนึงมันผมเลยมาดึงออกว่าว่าปีนเขาตัวมันกับปีนเขาตัวดึงออก
อื ม
มัน
ปดโดดที่
มันสิคันคันบ่รึจั่งใด
ที่ขั้นขั้นๆดึงปดปดแล้วก็เลือดกันไหลเลยว่าเถอะ
สิคันคันเลยดึงออกอ๋อ
อืม
เลือดไหลยาวเลยสิเนี่ย
อ๋อ
เท่านั้นล่ะ
ได้บ่ป่า
ปลาน่ะก็ได้แน่อยู่
ได้แน่อยู่
นั่น
ปลาก็หลายปลาก็ได้อยู่
อืม
อืม
มีแต่ตัวบักดำๆล่ะ
ครับโอ้หมานอยู่ตัว
นั่น
หมานอยู่หมานทั้งปิง
นี้ เออ ที่นี่
มาทั้งปี
ปิงทั้งปลา
เออ ที่นี่ฝันแนวนี้นี่พ่อน้อยสิตีเป็นตัวเลขให้ผมว่าจังได
เป็นตัวเดี๋ยวผมตีแล้ว
เออ
ผมตีว่ามือหาปลานี่แปด
อืม
เท่านั้นล่ะ
เอาตรง ๆเลย
เอาตรงๆเลยแปดห้าห้าแปดเลย
8558
8558 เลย
อ่ะมันมันไอ้มันบ่ได้เกี่ยวกับปิงเขาดากเด้นี่
เออ เมื่อได้เกี่ยวตีผมตีเลยว่าห้าแปด
อ๋อสิเอาได้58
เออ
อืม ถ้า
หูคนนี่เกี่ยวไหมหูคนยังไม่ได้เกี่ยว
ถ้าถ้าให้ผมแปลให้เด้อ
เกี่ยว เอาว่า
ไอ้ไอ้นี่ผมบ่ได้อันนี้ขออนุญาตเด้อ
แมน
บ่บ่ได้ไอ้เตรียมคนคนฝันนะ
ฮะ
แต่ผมตีเนาะปิ้งกับแปด
ปิงแปด
ดาบคู่ดาบ
ศูนย์
ศูนย์
ก็เป็นศูนย์ศูนย์
ศูนย์อยู่แต่ว่าผมมาตีข้างนั้นผมปีสองสองอย่าง
เออ บ่ติ
ควบอย่างเลย
อ๋อ
เอา
ปลิงกับปลานี่คือ คือแปด
ปิงกับปลานี่คือ
อ่ะ คือพ่อใหญ่เราให้ซ้ำนี่
คือแปด
ให้ให้ได้ซับนี่คือว่าปลาเป็น
อืม
อ๋อ
ก็ให้
แปด
ศูนย์ศูนย์บ่เอาศูนย์บ่ให้
ให้ให้ให้พี่น้องตีเอา
คือปลาเป็นแปด
เออ
มือเป็นหานิ้วก็เลยตีหาแปดแปดื
อ ม
โอ้ย
หา
เออ
คนละ
ถ้าถ้าเป็นผม
อย่าอย่าไปว่าศูนย์เด้อคนเราบ่ให้เด้เราบ่เอาศูนย์
เราบ่มักศูนย์
เราบ่มักศูนย์
โอ้ยผมนี่อยากให้เอาแน่แหละผมว่า
เอาเอา อยากเอาอยากเอา
เออ
หรือเอาเอาสามตัวนั้นบอกกัน
นะ
เออ
เอาสามตัวนั้นบอก
เอาก็แล้วแต่ผู้
อา
เอาผู้ฝันก็คือว่าศูนย์ห้าแปดก็ได้ไป
ฝัน ศูนย์ห้า
นั่น
เออ
แปด
เอาเอา
เอ
ก็ ก็ ก็บ่มุมศูนย์กับดากคือเก่า
อ
เออ
เก่ามาคือเก่า
อ๋อ
อ่า
โห
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดก็
อืม
เออ
เนาะ
เป็นสองตัวกับแปดห้าห้าแปด
อืม
แปดห้าห้าแปด
อันนี้ก็คือมักแรงเนาะ
เออสองตัว
คือ
เออ
มาแกล้งแมน
5885นี่เนาะ
เออ
เป็นเป็นอย่างคือจะมักหาแปดแปดหา
มา มาหากับแปล
อืม
มักแน่เลยสิคือมักคุ้มฝันอย่างของ
อ๋อ
ก็ก็เคยฝันแน่อยู่นะ
เออ
เคยฝันฝันแบบนี้มันออกจั่งซี้
มันเอาจังซี่ฝันแน่อยู่เด้อ
อื
อ๋อครับ
เออผมฝันแน่อยู่
ม
ฝันแหน่อยู่ฝันแหน่นี่คือฝันแม่นเดะ
ฝันแน่อยู่
แม่น
อ๋อ
แหน่
มันแน่คือแน่
แน่
แน่คือแน่น
ฝันแหน่คือแม่น
อ๋อแน่แน่
แม่น
ภาษาลาว
แน่ ๆนะแน่ๆ
เออแม่น
ภาษา
เลยนะ
แม่น
ลาวแหน่แปลว่าแม่น
อา
แม่นฝันแม่น
อ๋อผมเปิดว่าผมเป็นคนสวยเนาะลังเทือตกภาษาลาวแน่แน่อ่
ฝันแม่น ว่า
อืม
าฝันแม่นอยู่
ฝันแม่น
แม่นฝัน
อ่าอ่า
อยู่
ฝันแน่
คนน้อยเดะคนสิฝันว่ากะปลิงเข้าดากเจ้าของ
ฮะ
อืม
กินเขาวดัก
เนาะทั้งๆ
แม่น
ที่เราใส่กางเกงอยู่แหม มันดุดเข้าไปมัน
มันเลื่อยเข้าไปเลยในท้อง
มันเบิดหม้องหม้องดุดปานนั้นบ่เนาะ เนาะ
มันมันหลุดเข้าไป
รึจั่งใด
ก็บ่ฮู้แหล้ว
ประมาณครึ่งหนึ่งทีนี้
มัน
พอนี่
อืม
มันมัน
ก็เลยได้มาปีนเขาดักดึงออก
อื
เลือด
ม
ปดออกเลือดสะ
สะเลย
อืม
ออกมา
มัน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 อาจจะเป็นแนวทางเนาะ
แม่น
ครับ
นะครับแบบ
อาจสิมาเป็นโชคเป็นลาภเราจั่งซี้เนาะ
แม่นจะเป็นโชคลาภท่านแหละ
อืม
บ่น้อยธรรมดาเดะเขาฝันเราฝันแหน่ฝันแหน่อยู่เดะ
ฝันแน่อยู่อืม
แน่
ฝันแหน่
ฝันแน่อยู่
แต่ว่าก็บ่ใครออกสื่อปานใด
เออ
ครับ
เอ
ครับกะสรุปแล้ว
มันบ่ได้ออกชื่อเพิ่น
สรุปแล้ว
เอาพ่อน้อยสิเอาตัวไหนเอาว่าให้ชัดๆเออ
เอาเจ็ดแสนดิ เอาแปดหา
แปดห้า
แล้วสามตัวก็ศูนย์แปดหา
ศูนย์แปดห้า
เออ
อ่า
สามตัว
อ่ะ
ไปทำบุญเขียนแน่ๆเด้อ
โอเค
นะครับเอา
อ่าเขียนให้พ่อหน่อยแน่เขียนให้พ่อหน่อยแน่
อื ม
ศูนย์
ศูนย์แปด
แปด
ศูนย์แปดห้า
ห้าเอา
ห้า
ศูนย์แปดห้าเอา
โอ้
นะสิให้พ่อหน่อยโซ่มึงคักๆมึงก่อนน่ะศูนย์แปด
โซ่มันโซ่
เออ
ห้านี่
เบิ่ง
ว่าแต่ว่าผมถ้าผมฝันแนวนี้นี่ผมตีเลยแหละไอ้นี่ของของผมบางที่เด้อบริเกียวกับพอหน่อย
ครับ เออ เออ
แต่ว่าศูนย์แปดเนี่ยผมหนัก
วันที่สิบที่จะไหน
ผมหนักศูนย์แปดเลย
ศูนย์
มักศูนย์
อืม
แปดดิ
แปด
แมน
เอาศูนย์แปด
อืม
มันมันก็ปิงเนาะ
เอ๊ะ ปิง
มันก็ปิงเนาะ
มันมัน
ปิงกับแปด
มันเป็นทางตรงอยู่แล้วเนาะ
เออ
มือมือมือก็หานิ้วก็เริ่มว่า
อื
อืม
แปดหา
ม
ครับ
ก็เลยแต่บ่ได้เอา
เอาไอ้นี่ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะ นี่เลขพ่อหน่อย เอาเลขพ่อหน่อย
อืมเลขพอหน่อยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
โอ้
โอ้
ฝันอ่ะถือเบิ่งครับพ่อหน่อย
อ่า
ถ้าเอามันคักๆมึง
นี
ก็คำ
วันนี้
่เอา
กันนะ
เออเอา
พับลงเบิ่งพ่อหน่อย พับลงเครื่องเครื่องพับลง
บอกบอกพับไปพูด
ครับ
เอาพับ
พับไปพูดเออเออ
นี่แหละ
อ่า
เออ
นี่
โอ
เออนี่
นะครับ
้ยของแท้ของแท้นี่
นี่นี่ ของแท้
ของ
แก่
เออ
แท้
เนาะ
พอหน่อยเนาะ
สูแปดหา
ครับ
เสียดายบ่ได้เขียนวันที่นำ
แล้วก็ศูนย์แปดหา อ่า
แม่น
มันยัง
งวดประจำวันที่สิบหกแล้วพ่อหน่อยเนาะ
เออ สิบหก
ครับครับ
เออ
เดือน
ฝัน
นะครับ
สิงหาคมนี่เด้อ
ฝันว่าจั่งใดเกาะฝันว่าจั่งใดเกาะ
อืม
ฝันว่าจั่งใดเกาะ
เอาฝันว่าเดี๋ยวปิงปิงออกจากดากเนาะ
ปิง อื
อ๋อ
ม ครับผม
นั่นปิงเลยดึงออก
มันมันก็อึดหม้องเข้าเนาะ
มันดึงออกเข่าฝันว่า
ครับผมก็
อ่าขอบคุณพ่อหน่อย
อืม
ท้ายสุดนี้ก็ขอบคุณ
หลายครับ
ครับ
พ่อหน่อยเนาะ
ครับ
ครับครับ
ที่มาบอกความฝันสู่ฟัง
เออ
ครับ
แล้วก็แปลเป็นตัวเลขแบ่งปันให้กับ
ที่แบ่งปันเนาะ อืม
FC เพิ่นเนาะ
ครับ
อืม
นะครับก็ขอบคุณพ่อหน่อยนะครับผมครับ
ครับครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคร
ครับผมครับ
ขอบคุณครับพ่อหน่อยขอบคุณครับ
ับพ่อน้อยครับผม
คอยเข่าคอย
ค่อยเข่าค่อยเข่า
เออ เออ
จมมุดแล้วจมมุดแล้ว